อดีตกาลเมื่อหลายร้อยล้านปีมาแล้ว ดินแดนที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เคยจมอยู่ใต้ทะเล จนเมื่อราว 230 ถึง 65 ล้านปี ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาหลายครั้ง มีการเคลื่อนตัว ยกตัวของเปลือกโลก เกิดเป็นแนวเทือกเขาภูพาน พาดผ่านทางตอนกลางของภูมิภาค เทือกเขานี้มีภูเขาย่อมๆ แทรกตัวกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ในช่วงที่พาดผ่านทางทิศตะวันตกของจังหวัดอุดรธานี มีภูเขาหินทรายเตี้ยๆลูกหนึ่ง แทรกตัวอยู่ทางทิศตะวันออก สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ราว 320 ถึง 350 เมตร และสูงจากพื้นราบเพียง 120 ถึง 160 เมตร ภูเขานี้ปัจจุบันเรียกกันว่า ภูพระบาท ภูพระบาท ตั้งอยู่ที่บ้านติ้ว ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวอำเภอบ้านผือมาทางทิศตะวันตก ราว 12 กิโลเมตร อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขือน้ำ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวนอุทยานภูพระบาทบัวบก ภูมิประเทศบนภูพระบาทเป็นป่าโปร่ง ประเภทป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณ มีก้อนหินทรายลักษณะงดงามแปลกตาจำนวนมาก อันเกิดจากกระบวนการกัดเซาะทางธรรมชาติโดยลมและน้ำ เกิดเป็นโขดหิน เพิงหิน รูปร่างแปลกประหลาด ทำให้บรรยากาศของผืนป่าเป็นที่น่าเกรงขามแก่มนุษย์ที่ขึ้นมาใช้พื้นที่ในบริเวณนี้ จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่า ได้เริ่มมีมนุษย์ขึ้นมาใช้พื้นที่บนภูพระบาท ตั้งแต่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อราว 2,000 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว โดยพบภาพเขียนสีบนผนังหินจำนวนมาก เป็นภาพเขียนสีแบบเดียวกับที่พบในแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์แห่งอื่นๆในประเทศไทย แสดงว่าได้มีมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรเพื่อการสื่อสาร ขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่บนภูพระบาท และได้ขีดเขียนภาพฝ่ามือ ภาพคน ภาพสัตว์ และภาพลายเส้นสัญลักษณ์ต่างๆ ด้วยสีแดงที่ได้จากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งอาจจะเป็นแร่เฮมาไทต์ ดินเทศ หรือยางไม้ ภาพเขียนสีบนผนังหินเหล่านี้ อาจมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรม หรือการถ่ายทอดเรื่องราว หรือการแสดงความคิดบางอย่าง เพียงแต่คนในปัจจุบันยังไม่ทราบความหมาย จึงทิ้งปริศนาไว้ให้ผู้คนในชั้นหลังหาคำตอบกันต่อไป เช่น ภาพเขียนสีที่ถ้ำมือแดง ถ้ำวัว ถ้ำคน ถ้ำช้าง ล่วงมาในสมัยประวัติศาสตร์ ปรากฏหลักฐานเก่าที่สุด ร่วมสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 พบการดัดแปลงโขดหิน เพิงหินหลายแห่งให้เป็นศาสนสถาน โดยปักใบเสมาหินขนาดใหญ่ล้อมรอบไว้ มีการแกะสลักผนังหินเป็นพระพุทธรูป มีพุทธลักษณะตามแบบทวารวดีอย่างชัดเจน นอกจากนั้นยังพบการสกัดหินเป็นห้อง และร่องรอยหลุมเสาที่แสดงถึงการต่อเติมเพิงหินด้วยเครื่องไม้ เพื่อใช้เป็นศาสนสถาน และที่สำคัญยังพบลานหินที่มีร่องรอยการปักใบเสมา8ทิศ ทิศละ2ใบ ภายในมีรอยสกัดพื้นหินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตื้นๆ และมีหลุมเล็กๆอยู่ตรงกลาง สันนิษฐานว่าอาจสลักให้เป็นรอยที่เรียกว่าจรามหนัง ซึ่งเป็นที่ประทับนั่งสำหรับพระพุทธองค์ขณะเสด็จไปยังที่ต่างๆ ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา นอกจากวัฒนธรรมทวารวดีแล้ว วัฒนธรรมเขมรก็ได้แพร่เข้ามาในบริเวณนี้ ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 15 เห็นได้จากลักษณะศิลปะเขมรที่ปรากฏร่วมกับศิลปะทวารวดี ในภาพสลักเรื่องพุทธประวัติและชาดกบนใบเสมาที่เนินเขาหลังวัดพระพุทธบาทบัวบาน และที่วัดโนนศิลาอาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูพระบาท ส่วนบนภูพระบาทมีหลักฐานสมัยหลังลงมา เป็นภาพสลักรูปบุคคล ซึ่งอาจเป็นพระโพธิสัตว์หรือเทวรูปอยู่ที่ถ้ำพระ ต่อมาไม่ปรากฏหลักฐานอื่นๆอีก จนถึงราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 พื้นที่แถบอีสานตอนบนเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะที่ติดกับแม่น้ำโขง ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากวัฒนธรรมล้านช้าง รวมทั้งภูพระบาท ร่องรอยงานศิลปกรรมสมัยนี้มีอยู่มากมาย อาทิ พระพุทธรูปขนาดเล็กที่ถ้ำพระเสียง สถาปัตยกรรมและพระพุทธรูปที่วัดลูกเขย เจดีย์ร้าง ซึ่งสันนิษฐานว่า แต่เดิมอาจเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท คติการนับถือรอยพระพุทธบาทคงเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงเวลานี้ จึงปรากฏร่องรอยพระพุทธบาทอีกหลายแห่งในบริเวณภูพระบาทและบริเวณใกล้เคียง ได้แก่ พระพุทธบาทบัวบก พระพุทธบาทหลังเต่า และพระพุทธบาทบัวบาน โดยเฉพาะพระพุทธบาทบัวบก ซึ่งแม้องค์พระธาตุที่ครอบรอยพระพุทธบาท จะได้ปฏิสังขรณ์จนเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2473 แต่ก็ยังคงเป็นที่เคารพนับถือของคนในท้องถิ่นมาจนปัจจุบัน และชื่อของภูพระบาทก็มีที่มาจากรอยพระพุทธบาทบัวบกแห่งนี้นั่นเอง สถานที่อันงดงามและน่าพิศวงบนภูพระบาท ทำให้ชาวบ้านนำเรื่องราวซึ่งเล่าขานเป็นตำนานหรือนิทานพื้นบ้าน มาผูกโยงกับสถานที่นั้นๆ และตั้งชื่อตามเนื้อเรื่องไว้คือ เรื่องอุสาบารส เล่ากันว่า นางอุสาและท้าวบารส เป็นธิดาและโอรสของกษัตริย์ต่างเมือง มาพบกันและอยู่ร่วมกันที่เมืองพาน ซึ่งตั้งอยู่ที่ภูพระบาท แต่มีเหตุให้ทั้งคู่ต้องพลัดพราก จนกระทั่งฝ่ายหญิงล้มเจ็บและตรอมใจตาย เมื่อฝ่ายชายทราบเรื่องก็ตรอมใจตายตามไปในที่สุด ชื่อเรียกโบราณสถานบนภูพระบาทส่วนใหญ่ จึงยังคงใช้ชื่อที่เกี่ยวพันกับเรื่องอุสาบารส หอนางอุสาเป็นแท่งหินธรรมชาติรูปคล้ายเห็ด สูงประมาณ 10 เมตร แต่มีการดัดแปลงใช้หินทรายก่อเป็นห้องที่บริเวณคอดอกเห็ด กับยังมีใบเสมาหินขนาดกลางและขนาดใหญ่ปากล้อมรอบเพื่อแสดงขอบเขต อันแสดงว่าใช้เป็นสถานที่สำคัญ หรือใช้เป็นศาสนสถาน หอนางอุสานี้ตามนิทานเล่าว่า เป็นที่อยู่ของนางอุสา เมื่อครั้งมาศึกษากับฤาษีจันทา ซึ่งต่อมาท้าวบารสก็ได้แอบขึ้นไปหา และอยู่กับนางอุสาบนหอสูงแห่งนี้ บนภูพระบาทนี้ยังมีโขดหินเพิงหินที่มีการปรับแต่งมากบ้างน้อยบ้าง และล้อมรอบด้วยใบเสมาอีกหลายแห่ง ล้วนมีชื่อตามนิทานพื้นบ้านเรื่องอุสาบารสดังนี้ กู่นางอุสา ถ้ำฤาษี คอกม้าน้อย วัดพ่อตา และวัดลูกเขย เฉพาะที่วัดลูกเขยนี้ มีการดัดแปลงโดยใช้หินทรายขัดเรียบ ก่อขึ้นเป็นผนังห้อง มีช่องประตูและหน้าต่าง ภายในห้องสกัดพื้นเป็นฐานวางรูปเคารพ ปัจจุบันประดิษฐานพระพุทธรูปสลักหิน5องค์ ซึ่งเศียรเดิมถูกตัดไปหมดแล้ว แต่เดิมที่ผนังภายในห้องเคยมีจิตรกรรมรูปพระพุทธเจ้าและเทวดา ไม่ไกลจากหอนางอุสามีบ่อน้ำซึ่งสกัดลงไปในหินธรรมชาติลึกประมาณ5เมตร เรียกว่า บ่อน้ำนางอุสา นิทานอุสาบารสเล่าว่า ที่นี่เป็นบ่อน้ำที่นางอุสามาอาบและพบกับท้าวบารส โบราณสถานบนภูพระบาทเท่าที่สำรวจพบในปัจจุบันมี68แห่ง ส่วนใหญ่เป็นแหล่งภาพเขียนสี กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ แบ่งเป็น9กลุ่ม กรมศิลปากรได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ใช้พื้นที่ป่าจำนวน 3,430 ไร่ ประกาศเป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท มีลักษณะพิเศษที่ผสมกันระหว่างวัฒนธรรมกับธรรมชาติ ซึ่งให้ประโยชน์แก่ผู้มาเยือนทั้งในด้านความรู้และการพักผ่อนหย่อนใจ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ ทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอก สมุนไพรและกล้วยไม้ ซึ่งผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้ได้ชมตามฤดูกาล